เขาบอกมา เขาบอกเทวดาปั้นคนเฮามาเป็นคู่โอ้ยสำหรับผมเขาปั้นให้มาเป็นขี้ครับโอ้ยน้ำตาจะไหลหลั่งอันนี้เขาบอกเขาบอกมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมที่รักเขาบอกว่า อ่าขาดสิได้บินมาขึ้นนกเจ้าโอ้ยผมยังจะหาจนเกือบขาดมีคู่ที่ลอยแล้วครับโอ้ยยังมาพอน้ำบันน้ำเมียเขาโอ้ยผู้ใดรอสิสไตล์หีขาดครับนะโอ้ขออนุญาตหยาบคายนะครับนะโอ้โพดโพโพดโพผู้ใดเนาะสิเป็นผู้โชคดีหรือว่าโชคร้ายกับสไตล์หีขาดแน่ครับมาเจอกับผมครับนะน้ำตาจะไหลหลั่งโอ้ยนี่ครับเขาบอกกันมีมีแต่คนพากันถอยเฟอร์โรเฟอร์รารีผมถอยเกือบสร้างดาวครับนะโอ้ไม่ใช่ดิดาวเทียมครับโอ้ยน้ำตาจะไหลหลั่งสำหรับบ้านนอกนี่ถือว่าแพงอยู่นะเจ็ดสิบห้าบาทขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจครับนะโอ้ย นี่แหละเขาบอกขายทุกอย่างที่ขายได้ยกเว้นขายบริการทางเพศไม่ขายเด็ดขาดนะครับนะฟรีครับผมมีแหงนำกันว้าแก้วและเขาบอกรักอะไรก็รักได้แต่สุดท้ายอย่ารักหลับผมแล้วปลุกผมน้ำเนมสิได้มีแห้งนำกันนะ <laughs> มีแต่โจรเท่านั้นแหละที่รักกางเกงในไม่ใช่ดิรักจริงครับว้ายไทยมาฝากพี่ฝากน้องลุงปันนะอ่าคือพยาบาลเพื่อนว่า นี่แหละครับเขาบอกรักหนูหน่อยรักหนูน้อยๆแต่เขาให้รักนานๆครับเนาะฝากหนะครับฝากไปซื้อแนวมาแกะไม่ใช่ดิฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะถ้าไม่ห้างกดไลค์แม่ไม่กดแชร์แม่ลูกอ่อนกดติดตามนะครับเนาะผมจะตามไปกดแล้วก็แก้ด้วยถึงห้องเลยทีเดียวเชียวโอ้ยสวัสดีพวกมาแก่ผมแล้วมาแก่ก็มุ่งไปเป็นหน่อยแก้วฮะ